ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไป
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม rov กับเจ้าตัวละคร Allain กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนในเกมนี้เนี่ยเราได้ชนเลนกับ Charlotte ผมก็เลยจะมาถือโอกาสสอนแนวทางการชนเลนกับ Charlotte เลยนะครับเวลาเจอ Charlotte เนี่ยให้ยืนประมาณนี้นะเพราะถ้าเกิดเขาอัพหนึ่งเขาจะเช็คพุ่มได้ไกลมากๆนะ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
พยายามเคลียร์ creep ให้โดนสองตัวพร้อมกันนะ อ้าวเขาอัพสองมาแบบนี้เราสบายนะ แบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับผม อ้าวแล้วเข้ามาแบบนี้เรียบร้อยครับผม อัพสองมาก็จะเป็นประมาณนี้นะมาโดนตอดง่ายนะครับผมเวลาผมเล่น Charlotte เนี่ยจะอัพหนึ่งตลอดนะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด
ก็ทุกครั้งที่เขาเข้ามาแบบนี้ก็จะโดนตอดไปนะ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
โอ้สวยครับผม เรียบร้อยเจอกันที่บ่อนะ
เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ก็เมื่อกี้พลาดไปเอาใหม่นะครับผมเราลืมดูไปนะว่าป่าจบไหน
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
โอเคเลี้ยง stack ไว้ครับผมแล้วก็งัดนะ ก็สวยงามนะครับผมช็อตนี้
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
อืมตอนนี้ตีรี่ค่อนข้างรวยนะตอนนี้เราได้คลิชิ้นแรกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อันนี้พยายามอย่าไปโดนมีดของซิลนะเพราะถ้าเกิดเราโดนเนี่ยซิลเขาจะเอา skill สองเข้ามานะครับผมแล้วก็มาต่อเราเรื่อยๆนะ
รู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
อันนี้เราเดินมากันซิลนะครับผมเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยบวกตรงกลางนะ กันไม่ให้เขาไปเติมนะครับผม
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
โอ้โหแล้วตีรี่สลับเลนมาพอดีเป๊ะเลยนะไม่งั้นเนี่ยเราได้ป้อมนะ โอเคเดี๋ยวเราสลับลงไปล่างเลยนะ มีจุดวาร์ปอันใหม่เนี่ยก็สะดวกแบบนี้นะครับผมเพราะถ้าเกิดเป็นแผนเก่าเนี่ยเราอาจจะต้องวาร์ปแล้วก็เดินมานะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ก่อนในตอนนี้เนี่ย Charlotte เขาไม่มาสู้กับเราแล้วนะก็ไม่เป็นไรครับผมเคลียร์ wave ดันป้อมไปนะ อ่าตอนนี้ Charlotte ตายนะครับผมบอกเลยว่าป้อมนี้เนี่ยหวานเจี๊ยบนะ จังหวะนี้ช้าหลุดเดี่ยวโรนัลโดมานะครับผมบอกเลยว่าไม่รอดนะ เอาละจังหวะนี้บัสผมโดดเข้าไปแล้วครับผมบัสผมข้างแล้วบัสผมข้างแล้ว แต่ว่าไม่น่าจะได้ตีรี่ครับผมเรียบร้อย
อดีตเป็นเพียงความฝัน
เอาจริงๆต้องถอยนะเพราะว่ายังไงอีกนี่มันกันบ้านเก่งอยู่แล้วนะครับผมก็หลักๆแล้วนะครับผมเวลาเจอโชเลนกับ
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
Charlotte เนี่ยเราดูนะครับผมว่าเขาเป็นประเภทไหนประเภทแรกคือแบบสายตอดนะครับผมเน้นตอดแล้วก็ออกเน้นตอดแล้วก็ออกให้เราเจ็บเนี่ยแล้วพอเราเจ็บเนี่ยเลือดน้อยเขาก็จะกล้าเล่นแล้วนะครับผมเราพยายามตีธรรมดาไปก่อนนะ
ตัวตนไร้ต้นกำเนิด อดีตของ
ให้เขาใช้ skill สองไปก่อนนะครับผมอันนี้ย้ำเลยนะเพราะถ้าเกิดเรารีบใช้ skill แล้วเขาใช้ skill สองหลบ skill เราเนี่ยเราแห้งนะแล้วก็อีกอย่างนะครับผมถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าทุกคนทำได้นะเราพยายามใช้ ulti เราหลบ ulti เขานะอย่าไปโดน stun นะครับผมแต่อันนี้เราต้องกดไวพอนะแต่ว่าค่อนข้างยากครับผมคือเราต้องเดา skill เขาได้นะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เพราะว่าบางทีเนี่ยผมยังกดไม่ทันเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราหลบได้เนี่ยบอกเลยว่าโอกาสชนะเราสูงมากๆนะโอเคกับอีกประเภทหนึ่งประเภทที่สองก็คือแบบ aggressive เลยนะครับผมแบบเจอหน้าบวกเจอหน้าบวกเลยผมว่าประเภทนี้เนี่ยสู้ง่ายกว่าประเภทตอดนะเพราะว่าประเภทตอดเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะประเภทนี้เรา
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้ม
บวกกันเลยครับผมเน้นแค่หลบ skill ให้ได้ skill ให้โดนครับผมแค่นี้นะ และจังหวะนี้เพื่อนบวกกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเหมือนจะไม่สวยด้วยนะแต่เราไปปิดได้นะครับผม
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
อุ้ยแล้วจังหวะนี้แก๊กดึงสวยครับแต่ว่าผมโดดไม่โดนนะไม่เป็นไรครับผมยังได้อยู่แล้วเก็บ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้ม
carry มาได้ครับจังหวะนี้เราเล่นต่อเลยนะครับผมเราได้ยาวๆนะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
โอเคถึงเราจะมาช้าแต่ก็เก็บ
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
triple kill ให้แล้วนะครับผมเป็นการไถ่โทษนะเอาจริงๆเนี่ยถ้าผมเล่นกับเพื่อนผมจะบอกว่าเอ้ยผมขอทำเลนก่อนนะอย่าเพิ่งบวกแต่ว่าอันนี้เป็นโซโล่ครับผมก็เข้าใจได้นะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
เอาจริงๆน่าจะจบไม่ได้นะเรามีรถถังแค่อันเดียวเองนะครับผมอีกนิดเคลียร์ไปเดียวก็ได้แล้วนะ
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
อิกนิส
รองัดนะ โอเคเขาเกิดกันแล้วนะครับผมต้องถอยแล้วนะ
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อ้าวซิลมั่วนะครับจังหวะนี้ตายนะ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
อืมโอเคไม่ได้ครับผมคือถ้าผมโดดตีรี่เนี่ยเขาฟิกเข้าบ่อแน่นอนนะครับผมเลยลังเลนะ แต่จังหวะนี้เพื่อนน่าจะจบได้นะ เรียบร้อยครับผม โอเคก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับแนวทางการยืนชนเลนกับ Charlotte ก็พยายามอย่าไปโดนต่อเยอะเกินนะ ก็จะสังเกตเห็นว่า Charlotte เนี่ยหลังจากโดนไปสองตัวก็ไม่มาสู้กับเราอีกเลยนะเกมนี้ก็กดไลค์ให้ทุกคนเลยครับผมเล่นดีกับทุกคนนะสุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ